เบิ่งแม่มานะบ่เห็นยากเลย
โอ้ย หมูมาหน้าน้ำก็สิไปน้ำบ่อันนี้ เนาะ <laughs> อ่ะสวัสดีป้าลุงกันจ้ะ แม่อุ้มทำไมอุ้ม สวัสดีก่อนจ้ะ หมด โอ้ย เดี๋ยวแม่มาอุ้มเลย
นี่ก็เดือน
เป็นสาวอุ้ม แม่ก็ให้แม่อุ้มมั่มบัดนี้ ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อพบพ้อกันอีกแล้วกับซ่องแม่น้องเน่เน่คือเก่าเป๊วเดี๋ยวเจ้ามานี่กัน มารอปิดประตูให้ป้าเด้อ <laughs> ทางกับเปื้อนทำฝนก็ตก
ไปทั้งหมด
สามมือเลย ฮะ
ไป
ไปลงขีดอยู่สองมือ มูสิทายอย่างให้ฝนกระตก ไป ทางเปื้อนชับ
สู้นะนี่
อยู่ได้เนี่ยติ อยู่ได้เนาะ
ไอเบียดมาอยู่ไหน มา
ฝนตกก็ได้ตกดีแล้วฝนแต่พูดว่า สามมื้อนี้เลย
ขึ้นไปกรุงเบียดบ่ชิเจ้า
กินกุ้งเวียดบ่
เลี้ยงดีบ่เชื่องบ่
เนาะ
ยังไง
ยังไงนะ คือเปิดเพลงไปน้ำบ่ โอ้ยเดี๋ยวไปนี่กัน ทางกับเพื่อนใช่มึงเนี่ยป้าดูไงมึงเนี่ย
ทางไหนเนาะ
เออ ขี่งัวอีกบัด เนี่ยมันขึ้นรถไอ้สิมินกลุ่มรถนะ โอ้โห มันตก
นะเป็นยังลูกค้าคนยังบ่ค่อยมา
แม่น
แบบนี้แหละ สบายดีเด้อ
เออ โอ้ได้ดีมาขายวันนี้ย้อนอย่างติ
ย้อนย้อนทางเลยพี่น้องเลย
มาแต่ลูกค้าได้เลยขนาดเจ้าของแทบไม่อยากขึ้นไปเนาะ โอ้ย นี่เนี่ยอยู่ใกล้เทศเนี่ยยังไม่อยากไปทางไม่ใช่ได้ไปอย่างน่ะ มันเปื้อนชับ เฮ้ย เปื้อนดีๆเลย เออ
เหยียบดิลูก มันจะไปทางโค้งขึ้นที่ไกลแท้เสีย
ไปทางนั้นมันก็สิงาอยู่แล้วอ่ะ
ง่ายก็ได้ค่ะ
ยิ้มไม่ถามทวดอีกก้อนมันนี่กับป้าดูไง มานี่เหรอกันเฮ้ย มานี่ก็เดี๋ยวกัน เห็นใส่กระยามัน นั่นนี่นี่ โอ้ โห เมื่อเด้ ซื้อมาใหม่บ่นั่นน่ะ เอาเปลี่ยน เอาเปลี่ยน เอาเปลี่ยนบ่ได้บ่
บ่คนหกเปลี่ยน
เอาเปลี่ยน
ส่งเงินคืน
อ๋อ หมื่นกินนี่นะโทรศัพท์หลุดมือได้กี่
เอาเงินไปให้อันลุงน่ะซื้อมาวินให้นั่นน่ะ
หายทองบ่ เงินหายทองคำบ่
อ๋อ
นี่
อุ้มลูกมาเท่านี้กะ
เสือเอาหายอะไรแล้ว เอา
เหลือตัวงามอยู่บ่ ว่างามอยู่เด้อติ
เสียตาเขา ไม่เสียตาเขา
ให้เอ้ยได้ลูกละ แข่งฝนมาเอางามบ่งามเปียกบ่น่ะ เฮ้ ตัวนั้นเราบ่ใส่ตัวนั้นบ่เราใส่น่ะ อืม สินน่ะได้ซะ สินจะได้สินเอาสินรถ มันยังน่ะมันยังลูก แต่ไอ้น้องอันหนึ่งได้ซะ มีสองอันแม่นบ่ ได้น่ะ ยา
ให้ฟรีได้
ใช่โอ้ไม่สิตีพี่สิตี แต่ฝนผมเปียกแล้วเนี่ยน่ะ
อยากไข่แอบแม่ใช่ไหม
เนาะแอบแม่แท้เนาะ
แอบไข่แอบกระดูก
เออ ทางหมื่นยางก็ค่ะเกือบพาได้เน่ร่ม โทรศัพท์ก็ดุดมือเลย
โอ้
หาอยู่อยู่ดีมาบ่เนาะใกล้สิลงมานั่นบ่
โอ้
ใกล้ลงมาแล้วบ่สิเลย
นี่
สินไปหาเราใส่ไปยามใดก็ถามหาแต่สินกับเสือ
แดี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 มาดีดี
แม่นเดี๋ยวใส่สิน
ดีดีลาลีลา
ยิบเอง
ใช่ว่า เป็นตะเลียงามแล้วมาใส่กับผืนนี่
แม่นแก้ว
โอ้ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเราลาไปดีกว่า
ดีกว่า
แม่น
ตั้งแต่เนาะสิแต่เนาะคืนนึงนะแต่ชื่อเราเราชื่อเรา
น่ะเย็บแล้วบ่
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เทบักอู้
อ่ะแบบนี้เนี่ยอ่ะ ตรงกลางกองจ้ารู้ตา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 
หืมหืมหืม เปียก ผมยิ่งหน่อยอยู่ผม เปียกฝนยังไงบางๆด้วยผมก็ได้ เนี่ยพื้นใหม่บ่
อ๋อ
เปิดแห้งแท้
เพื่อนจะไปใช้เนาะฝนตกอยู่เนาะ
อ่ะเฮ็ด
นี่แหละ
สู้สู้จ้าจ้าจ้า แม่เดี๋ยวเด้อ
โอ้เตรียมตัว มาแล้ว
โอ้ แม่ มุด มุด ป้าห้ามมุดมานี่
ไปขึ้นเลย มาแล้วมาแล้ว อยู่ดีมาแล้ว
อันนี้ แม่ แม่หนาดูดิ
อายุดีบ่
อ่ะอุ้ม
เพื่อนน่ะ
แม่
อย่าอุ้มอุ้มไปหายูดีบ่ โอ้ยเห็นว่าเห็นว่าดีใจเห็นยูดีหน่อยขี่รถ ทางกับเปื้อนใช่มั้งเนี่ยน่ะ
ได้บูบูน้ำกัน ไอ้ยัยยัยยัย
ดีใจ ไงจ๊ะคนสวย
มาดีลูก
เจอกันสามวันแม่นบ่วะ สองวันเนาะ
แมว
มันตกอยู่วัดมือวัดคืน
เอามือออกเอามือ
ดีใจ
ไปลงก่อน
แม ว
ไอ้สวัสดีป้าดุงยัง
แม ว
อยู่อยู่
แมว เอามือออก
ยาชาติได้เห็นกลุ่มเห็นพวก
ฉันจะมาครบวะ
เป๊ะ เป๊ะ
เลยอะไร
เป๊ะ
โอ้ย เดินไปไหมล่ะ
เฮ้ย
นี่เอามาเอามาไป เบลอยู่ดิ
ขามาโลดขามาโลดหูขามานั่นก็ได้
เบล อยู่ดิ
เด็กต้องอยู่โอ้ยเด็กต้องอยู่กลาง
ชั่วโมงเถอะ
เนี่ยเจ็บบ่
บอก
มันได้
เดี๋ยววังอยู่ดิ เดี๋ยวอยู่ดิอยากไปน้ำโต
นี่เป็นน้ำตู
แม่
แม่นบ่
แม่ เดี๋ยวอยู่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดิอยู่ดิสิไปฮะ
ชู เอิ้นป้าเพิ่น ซื้อ
แม่
สู้ตกสู้ตกสิเหรอ
อยู่ดิ ปะเจ้าปิกาปิกาปะเจ้าปะเจ้า ปะเจ้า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  ใช้นางลงด้วยอึ๊บ โอเคนางเด้อ
ฝนตกฝนตก
มา มันดิ นี่น้องแม่ป้ามึงเสือเข้าไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้ามึงเสือเข้าไปนี่
โอ
งามไหม
้
จึ๊บ
ยังอยู่เกินบนบนนั่นบ่
นี่อ่ะ
โยเกิร์ตมันเสีย หมดอายุ
ป้าแบ่งนี่นี่เอาเดียนน้ำแล้วก็
ฮะ
ชื่อบ่ได้เบิ่ง
หยอดติ๊กกัน
มันระเบิด
ตึ๊กดูงานเลย
มาไว้ยามนั้น
ได้ เออได้มา
หมา
คนดังว่ามา
ใช่หมานะลูก ใช่หมาเลย
ใช่มานะ
อ๋อเมลวะ
อายาย มันโบเมนหมา นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อยู่นั่งตักอีบ่นั่งตักปะ นั่งตัก เปลวลง นั่งตักอีบ่เนี่ย อยู่อยู่ ป้า
มาพี่เราอยู่อยู่เดี๋ยวเอ้ยจะเป็น
คัน
เอาแม่ป้าแม่ป้าแม่แม่
มาได้ มาพี่ลูกละ
เวลาเปิดเป่ามันยัง
ป้า ตรงมันนี่มันเป็นอย่างกับพวก
ตัวมันเป็นหยัง
น้องแก มานี่
หืม เป็นหยัง
ป้าบอกของเขาเนี่ยเจ็บปวด
หืมอื ม
โอ้ย เล็บคือ
จุบ่ได้ไป
จูบ่ได้ไป
จุบ่ได้ไปชับ จุกับหนุ่นบ่ได้ไปชับ
หืม
แมว แมว
แนว จูบ่ได้ไปใช่บ่ฮะ แนว
แมว แมวแมว แมว
เลย
ได้ไปคือเก่า ได้ไปคือเก่า ได้ไปคือเก่า
อ้าว โอ้
ค่ะหมดขัดกินเหรอ
ถามอยู่ปะ
ฮะ
นั่นแหละ
คัน เดือตัวนี้
ป้าอย่ามาป้า
ปะยามา ยามาปะ ยามายามา
มาอย่ามา
ยามาปะยามา
อ่านมาได้ปิด
เออนั่นนั่นนั่นเฮ้ยไม่ทันจะเปิดอันนี้อันนี้ดิ หนีบมือมาดุบ่ โอ้ยบ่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 ป้าเป่าให้มา เปิดกระจก ในมือไปเถอะ
ป้าเคยเป็นอะไรเนี่ย
แล้วนะบ่ นู่นนะ ยังมาแล้ว เออเออบังหาบังหา เปิดกระจกหนีบมือเพิ่นแน่เอามือปอนลงไปนี่
ใช่แม่แม่แม่ไม่ให้แม่มุนก่อน
เนาะ ฮะ นี่นี่ให้ เดี๋ยวก่อนดูไปก่อนเช้าให้เช้าให้ เช้าให้ด้วย
แม่มุนก่อน
อีกงาน
มาปิดปิดปิดมานี่
แม่ป้าป้า
แม่นยัง
เออนี่แม่ซื้อให้ป้าแม่ซื้อให้เปล่า
ป้า บ่ต้องเป่า
บ่เป่าได้เป่าอยู่แล้วได้เป่าได้เป่า
บ่ได้เป่า
แม่แม่ซื้อให้เป่าแม่ซื้อให้เป่าเช้าให้เช้าให้อย่างงอแงพอแล้วดุพอแล้ว
บ่ให้เป่า
เบล
อยู่นางตักแม่ตัว นางตักแม่
เป่า
เออได้เป่าอยู่แล้ว
ได้เป่าได้เป่าได้เป่าใช้ชีวิตได้เป่าได้เป่า
โอ้ย
ไปว่าหยอกให้เป่าให้
นี่นี่นี่เป่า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 
ยังเป็นยังไงฮะยังไง
โอเบลเบล
เออเป็นยังลูก ฮะ
มิดมิด
ไหน
ได้เป่าอยู่ดอก
เอ้ยว่าว่าให้เป่านะให้แต่บัดนี้นี่กะเออ
บ่ให้เบาเค้กนะ เมื่อว่าเค้กติมจ้ะล่ะ
โอ้ได้เป่าอยู่ดอก
เค้กติมว่าอะไรเค้กติ
ไข่
เป่า
ม
แต่อยู่ดิเป่า
เป่าเป่า
นั่นบ่ได้ปิดบ่
ได้เป่าได้เป่าได้ไปมิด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 
เออให้มอนปิดก็ได้
บ่ให้เป่า
เอ้ย
เออใช่ไงเออ
วันเกิด วันเกิดโตโตไม่ต้องให้เบลเป่าเบลก่อน
ให้เป่าให้เป่าให้เป่า
นี่ไม่ชื่อให้เป่าไม่ชื่อให้เป่าซะให้ เป็นยางเป็นยางเศร้าไห้เศร้าไห้เศร้าไห้ให้สิไห้
อยู่เป็นอยู่เอ้ยได้เด้อ
หยุดโยโยโยเอ้ยค่ะ
นั่น
นอนบ่
นั่น
นอน
เงินบ่
เออ
น้อย นั่นว่าอะไร
ชุนุ่น เมนอยู่ขึ้นสิไห้จังนะก็จะไห้
มามาไอ้นุ่น
กากกากเข้า มาไอ้นุ่นนางกลางนด ป่าสิลงง่าย
นั่นนั่น
นั่น
ๆเพื่อนจ้า
เออ
นั่น นั่น
นักแท้
อยู่ดิ
นี่มองว่างอยู่สู้
นั่นนั่นหยุดนั่นอยู่ดิ
เจ้าเปื้อนให้ดู ถึงยัง แม่บ่
ไล่
อ่า
ถึกน้ำ
บ่
อยู่ดีนะ
แต่ละคนอัดอัดปากกระป๋องอีกที่เก่า
มานี่มา
ตะกี้ว่าอัดยังอัดตืมอีกเลย แต่ละคน
โอ้เนาะ
อะไรเนี่ย
มีเป็นอยู่
อันนี้ก็จะน้ำตาหักอันนี้ก็ได้
ว่า
เนี่ยอยู่ดีเห็นใช่ไหมนะงัวอยู่ เออเดี๋ยวจะเป็นอีหยัง
เออ ถึงตาถึงตา งัวใหญ่งัวใหญ่เออ
เศร้าไห้เศร้าไห้พอไห้พอไห้ ไม่ใช่ไห้
มือให้เราอยู่เนาะ อยู่ให้แม่ได้สบายให้ดู
เห็นไหมนี่
เออ หักแพงเวทอันนี้วะ
ไม่ดูว่าแม่
อัดตากระป๋องปานนี้
อยู่นี่อยู่นี่ว่าว่าต้องมีพระเจ้าแล้วยืนพิงไปเลย เจ็บสบายสบายได้นะอยู่
มากันยืน
เออ
มากันยืนมาดุ เช้าเหยนะเหยแต่ชื่อชื่อแทนยืนชื่อให้เป้าหรอกไม่ต้องห่วงหรอกเค้กนะ
ให้ให้เป่าเค้กอย่างนะ
นักแต่ว่ามันเกิดเพื่อนก็จะไม่เป้าก็ให้เลย
โอ้ยอย่าหอดมันเกิดเจ้าได้ก่อน เจ้าได้สิบ่ได้ให้เสือเป่าค่ะ
เด้อ อ้า
ตำกันบาทนี่เนอะ มาตำกันบาทนี่
ไว้สุพีขึ้นไปเลย
ถามอยู่ลืมบ่
ลืมเลย
ได้บ้างหนาบ่อันนี้นะดีหนานะ
ยืนอยู่ละยืนอยู่ละดีนะ พี่แต่ผู้หญิงก็ต่อยให้พี่น้องเลย โอ้ยชนะ ยังไม่รวมทั้งหนาเลยเนี่ย แนนตัวเดียว
จุดยา
เออ
อายุ
เสียงดังว่าไอ้แล้วคนจะได้รถอีกแล้ว
แม่แม่แม่
เออ
น้ำหนีมีผู้หญิงแปดคน
เออเก่าคนเพิ่นได้บัตรนี่
แม่แม่สินับรุ่นหนึ่ง
แปด
สอง
เก้าผู้ชายคนนี้
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ออก มาออกมาอีกผู้หญิงอีกวะ
เก้าสิบ
เห็นอย่างก็คือบ้านคือเมืองเพิ่นได้มาเลยครอบครัวเลยใช่
เก้าคนแม่เก้าคน มีเก้าคน
ยืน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 เออ
ผู้ชายมีถอดสามเคยผู้ชาย เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนึง
แม่ผู้หญิงมีหลายคนแต่ผู้ชายมีคนเดียว
ยังน้องน้องนางหมด
ไปไม่นุ่นบ่นี่
เอา เอา เอา
ภาพมันเบอร์เลยเด้อภาพกับแม่พี่น้องเลยอดเบิ่งเอาเลยเด้อ
มันคือจุดไหน
ฉันบอกว่าหัวหัวก่อยกันไปน้ำ เอาเหยยังไม่ใช่ไหนบ่นี่ แดงเจ้าน้ำตาได้ดิ
ยาตาไปตีดาตา
เอาเห็นน้องก่อนเอา น้องบดีดูหลานใกล้เพื่อนอยู่เลย เดี๋ยวเขามันเขียวใช่ไหมน่ะ
อย่าใบแก้มแล้วหลายจี้
เอานาง
ดูกะ
ฮะ
ใบแก้ม
เออ
เป็นไหนบ่
กระเป๋ามี ใช้บัตร
แม่ออก
แม่บ่เมื่อยดิเพิ่น เมื่อยแอดต้องเผาดิไปเลย แล้วให้พี่น้องเลย เมื่อยแล้วหันใจบอกได้แล้ว
อย่าตื่นเต้นนะบ่ ไปเติมพลังใหม่บ่ มาอยู่
เสื้อเสื้อตัวใส่กระเป๋ามานะใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋าแล้วชิ้นอยู่แถวเลย
มันใช้บ่ได้เฮ้ย
ได้บ่
ไปกัน
ดูกันบ่ ใส่กระเป๋าตัวได้เท้าสาวปะ ใส่กระเป๋าตัวไหน
เชื่อ
ครับ กันงามปัว
งามกลัวบ่
พอแล้วโทรมาให้เราบอกให้มาเอาเรามือ
ไหน
คือว่าเขามา
พร้อมกันสิลงมา
คือว่าแม่เขาให้แต่งตัวงาม
ให้ร้านกิน ชาแล้วก็สรุปคนหนึ่งแหละ
บ่
โอ้ปวดแขนเลย ป้าโทรมาโทรมาโทรมา กันถ่ายของเช้าวะ
บอก
เออ
เดี๋ยว
จะได้
นอนนอน อยากมาให้เรามาฉันทองเลย อืม เรามาแล้ว
เราก็ไหายห้องอยู่เนาะ
เราก็สรุปหลายเทื่อนะ
อืม
ยันถึงระดับเวลาแล้วเลย
น่าจะมากกะหายละมาเท่านั้นแหละ มาเป่าโอ้บัดนี้
แม่เป่า
เป็นอาการคือเก่าอันบ่
รับไปเลย
เออเป็นอาการคือเก่ามื้อนั้นน่ะบ่ อืม อืม
มันแกงอย่างนี้เห็นอาจารย์ มากระตังเขาจะรอเราสิ
ผลตรวจออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นว่าเป็นหยังไงนะ
ปอดปอดแบบ
บอดแบบ
ปอดแวบแล้วก็
ตับเป็นจุด
อ่า
จุดดำๆบ่
ตับเป็นจุดด่าง
แล้วก็มาพลังบอกกิน
ๆอืม
พลังเป็นน้องบ่
หลายอย่างอยู่เนาะ เฮ็ดจ้ะ รักษาต่อเราก็บ่อยากรักษาบัดนี้ เราก็อยากมา
หายเนาะ
เราไห้เราห้องอยู่
มันก็หาย
อืม ไอ้ก็ เมื่อไปทานนักพักแน่นะกะยาหน่อยมากไก่ละมาบัดนี้ก็ได้เห็นได้จ้ะ เฒ่าเนาะ คือว่า เมื่อเช้านี้แล้วก็ ชายเหมือนเราสิรับไปเลยเนาะ
รับไปเลยไป
อืมปลุกเอาแบบรับรับดึกๆเลยนะ ขายไม่ยังมาแบบ
มาติงกับข้อนี่เสีย
อืม
ทำเอาไม่คง
กำลังเดินทางไป โอเคสนุกปลาดุกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เน้นสิแล้วปัดไปก่อนละ สบายดีเกะ บ๊ายบายกันเลย
สบาย
สบาย